สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาท่านมาเที่ยวสวนตาเสือจังหวัดอุดรธานีค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเป็น สวนที่มีบรรยากาศร่มรื่นสวยงามมีดอกไม้ มีน้ำตก บรรยากาศแพนให้ดูรอบๆดูดอกไม้น้ำตกนะคะ มีสะพานมาสวยงาม มีนักท่องเที่ยวมา เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ก็จะมี จัดที่ให้ถ่ายรูปอย่างสวยงามเลยค่ะ ดู เราก็จะแพนให้ท่านดูสวนตาเสือ แพนให้ดูรอบๆนี่ สวยงามค่ะ เป็นแหล่งพักผ่อน แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ของจังหวัดอุดรธานีอยู่ไม่ไกลค่ะ ออกมาจากตัวเมืองไม่ไกลมาก ถ้าท่านใดสนใจจะมาก็พิมพ์ Google Map มาได้เลยค่ะ สวนตาเสือ สวยงาม ก็จะมีแปลงผัก ตามธรรมชาติ แปลงผักอินทรีย์ ดูดู ดอกไม้สวยมาก สวยงามมากเลยค่ะ เราพาไปดูฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็จะมีสวนเบญจมาศ สีเหลืองสวยงามมาก นี่ค่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นสวนเบญจมาศ นี่ที่ปลูกขาย สวยงามค่ะ แล้วก็นี่ ที่ของชาวสวนเจ้าของสวนดอกไม้เขา ตัดขายนะคะ นี่ ที่สวนก็จะมี พืชผักสวนครัวจัดไว้อย่างสวยงามสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาถ่ายรูปค่ะ นี่บวบ ยาวสวย นี่ก็จะเป็น ดอกไม้ นี่ทางกลับ นี่ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ที่กำลังจะขึ้น ที่เพิ่งจะเริ่มปลูกนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมา นี่เราก็จะแพนให้ดูรอบๆทางขึ้น ค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องอุไรวัน อ๋อยอุไรวันชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ